ขณะนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดง จากอภิวัตร บางซื่ออภิวัตรนะฮะสถานีบางซื่ออภิวัตรกำลังเดินทางมาที่สถานีตลิ่งชัน สิ่ง ที่เราเห็นก็คือความเจริญก้าวหน้าของรถไฟสายสีแดง ของประเทศไทยเราเนี่ย ก็เทียบเท่ากับประเทศยุโรปเลยนะครับ และเรา ก็สามารถเอารถจักรยานพับขึ้นมาบนรถไฟได้ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง เริ่มจากตลิ่งชันนะครับ บางบำรุบางซ่อน สถานีกลางบางซื่อ จตุจักรวัดเสมียนนารีบางเขนทุ่งสองห้องหลักสี่การเคหะดอนเมืองหลักหกและไปสิ้นสุดที่รังสิต นะครับ ผมก็ได้ถ่าย ทำวิดีโอเล็กๆให้ท่านดูฮะเนี่ยผมอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดง ตอนนี้อยู่ที่สถานีบางบำรุ สถานีถัดไปก็เรียกว่าบางซื่อ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข ชัชวาลรายงานจากสถานีรถไฟฟ้า สายสีแดงสวัสดีครับ